เหี่ยว
กับเสี่ยท็อปนักตีมีดเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดมีดงานหลักเลยบ่ครับนี่
แม่นครับผม
งานหลักงานรองนะครับ
นอนเว้นครับ
นอนเว้น
แม่น
นับถือเจ้าอีหลีจับมือครับ ว่าหันไปต่อยบักม่วงมากครับบังหันใส่ทั้งรถดำรถแมคโครรถตักรถจกแต่เอาบักม่วงก็ยังคือรถดำนะเนาะ
ขับรถ โอ้ยเสียวเอามะม่วงนี่
บ่
ตะยานหลาย
ลงทุนเลยครับลงทุนโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ นี่เสี่ยท็อปพาเพลินครับผมวันนี้สิเอาดาบมาหั่นบักม่วงครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผม Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงวันนี้เรามานอกสถานที่นะครับผมวันนี้เราผมไปเขมราฐมาผมก็เลยแวะมาหาเสี่ยท็อปเสี่ยท็อปนอนก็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 ดังเทิงนอน ขึ้นไปปลุกเองได้แล้วหัน ผมก็เลยถือโอกาสซะว่า หันไปต่อยบักม่วงมากครับบังหันใส่ทั้งรถดำรถแมคโครรถตักรถจกครับ เอาบักม่วงก็ยังคือรถดำนะเนาะ
โอ้ยเสียวเอามะม่วงนี่
บ่
ตะยานหลาย
โอ้ยลงทุนเลยครับลงทุนโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ นี่เสี่ยท็อปพาเพลินครับผมวันนี้สิเอาดาบมาหั่นบักม่วงครับวันนี้
ลุยลุย
ขึ้นบักม่วงก็ยังเอารถดำขึ้นไปง่อยเลยครับให้ตากล้องเป็นคนแบบขึ้นให้ครับเพิ่นเสียวว่าซะ แบบว่าบ่ได้มาแต่เฮิงแล้วนะแต่ก่อนก็มานี่แหละครับผมแบบบ่ได้เฮ็ดมาคลิปมาหลายคลิปแล้ว ก็เลยแบบขึ้นฮอดเพิ่นนะแบบ
ไปใส่บ่ต้องเอามันขึ้นเนาะ
อยากมาหาเพิ่นแต่เฮิงเลยตั้งแต่ปี2020พุ่นไปเอาบักคอนะมดสมกัดหำนะครับผม มันก็เวอร์เกินนะครับ ซึ่งมีแต่รถดำมาแล้วครับ วันนี้ก็ มีเมนูนะครับสามารถนำเสนอครับบักม่วงกระซ้อนะครับผมกับเสี่ยท็อปนักตีมีดเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดมีดงานหลักเลยบ่ครับนี่
แม่นครับผม
งานหลักงานรองนะครับ
นอนเว้นครับ
นอนเว้น
แม่นครับ
นับถือเจ้าอีหลีจับมือครับ สุดยอดเลยครับนี่ดีแล้วพักแน่ครับผมงานหลายแล้วสมือนี้ การขอขอบคุณครับคนที่จัดฉากให้นะครับผมไปจัดมุมกล้องแน่นอนแน่นี่ให้อยู่เบื้องหลังนะครับตอนนี้นั่งเบื้องผมอยู่ตอนนี้นะครับผมมาเฮามาลงมือกันกินนะครับผม เสี่ยท็อปมา
เนาะ
นี่ ยำคำใหญ่ๆนี้เห็นว่าอะไรก็เลยเห็นว่านักตีพานี่
เดี๋ยวก่อน เหี่ยว ผัก
โอ้ลืมอันนี้ออก
เนาะตาแจ่มตาเตียนละ
ผมเอาเหล้ามาเฮ็ดผิดประเภทนะครับปกติเหล้าสีแบบตีมีดครับอันนี้เอาเหล้ามากินบางม่วงกระซ้อลงสองนี่มันก็บ่คือแล้วเนาะ โอ้ยตากล้องก็อยากเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงเสียท็อป
คักฮะ
เชิงบ่
เฮ้ย
อ๋อ จักมือแน่นอนมื้อนี้บ่ได้มาเฮิงแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วเขาเก่าหุ่นให้เบิ่งก็สิฮู้เอง เสียท็อปเอ้ย บ่ดื้อหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ก็บ่มีครับผม
บ่
บ่ได้เฮ็ดนี่ละ
อ๋อ ผู้สาวเนี่ยมีบ่
ผู้สาวบ่มี
แม่นบ่
บ่มีดอกผู้สาวน่ะ
ผมมีพยานอยู่เด้อครับผมว่า
เราจะไม่พูดกัน เราจะไม่พูดกัน
เขาบ่พูดกันเนาะ เก็บไว้เนาะยาเลยเนาะ ยาเถอะเนาะ
แม่น
เอาลูกน้องเสียท็อปเพิ่นคือบ่มาเนาะเพิ่นมาคือสิคักเนาะ ลูกน้องยักษ์ก้นครับอยู่นี่เฮ็ดมีดนะ
9คนนะเนี่ย จักรอนเบิดก็12คนแล้วนี่ ย่อยพอ
โอ้ย แสบหลายมันหนองมาสูมแม่งครับพี่น้องนี่ฤดูกาลแรกครับของปีนี้ที่กำลังได้กินมะม่วงอันนี้ครับมะม่วง เอาตัวหน่อย นี่ครับผมนี่ ต่อครับอันเสียท็อปครับวันนี้ก็ว่าคลิปหน้าสิพาผมไปเฮ็ดหยังแน่นะครับนี่
คลิปหน้าสิพาเด่นบั้งไฟเลยครับ
บังไฟบ่บังไฟยัง
โอ้ยเบิดครับ
อ๋อ
สมัครเด่นบั้งไฟหาง
เอาไปตกใส่เคียงหน้ากระเจ้าแบบนั้นมันก็บ่ดีนะครับเนาะ ยานะครับแบบนั้นโอ้ยผมบ่เกี่ยวเลยครับผมเมื่อยเลยครับแบบ
ผมสิผูกขาไว้
บ่ เสียท็อปเป็นคนเว้าเก่งบ่ครับ
บ่
บ่เก่ง
ดอก
แต่ว่าลงมือเก่งบ่ครับ
เพราะมันกันนั่นแหละครับ
อ๋อ
ใครในตอนเว้นตัว
เอานอนเว้นเนาะ นอนเว้นนี้ไม่มีไผมาจ้างเลยครับผมอยากไปนอนเว้นรับจ้างนอนเว้น
บ่มีครับผม
เพราะว่างานมันง่ายสุดอะ อ๋อ
โอ้ย มันเถื่อนหาบา
คักวะ
หัก
คักอีเนาะ อยากให้ผมมาอีกบ่ครับ อยากให้ผมมาอีกบ่ครับชนะ
มากครับผมยินดีต้อนรับเสมอ
บ่ ให้มาย่องแค่ซอยอีกคือเอาอีกบ่
แม่งย่อไปย่อมานี่ละ
โอ้ ผมมาเนี่ยผมลำบากใจบ่มาเลยเถอะ
โอ้ยม่วนครับผมบ่ลำบากดอก
อ๋อ
มีทีมงานบ่ครบเนาะ ทีมงานครบใครอยู่
คิดฮอดบ่าวแม็กก็แล้ว
กินฮอดสุกร
สุกร
สุกรดูเพิ่นนอนอยู่มันตื่นแล้ว
สุกร ของโปรดเสี่ยท็อปมักยังครับของโปรด
ห้องปวด
โอ้อีหยังเนาะ
โอ้ยคือบอกแล้วมาคนแนว
มักกูแนวบ่ โอ้
แนว
โอ้ จบแล้วไปก่อนซะเนาะ จบแล้วเนาะ
จบแล้วครับผม
ผมก็หูอยู่ดอกถามให้คนเบิ่งฟังอะนะ
จบแล้วก็ซะเนาะ
น่าเจ้าสิอันนั้นเนาะซ้ำสั่นอยู่นำข่อยนี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ ใครอยากจะจบก็อยากลำบากก็ตายแล้ว
ว่าสั่นสิ ยากอยู่บ่ยังไปเดินๆเท่านึง
หาเวลาเป็นเพื่อนบ่ได้นะจอมเนี่ย
กูสูบแล้ว
ใครก็เข้มอยู่แล้วนั่น
โอ้ยเข้มยังมาไข่เดี๋ยวพี่จะไป สร้างเอาเราไปสมมาใส่หัวหน้าเพิ่น มะม่วงกระสม แก้วกระสม
ครับ
โอ้ย อย่าแปลกใจครับได้ยินเสียงรถนี่คือยังมองเสียท็อปอยู่นี่คือ มองทำงานครับผมเป็นบริษัทองค์กรใหญ่หนึ่งครับ โอ้รถดำมันมาแล้ว เด้อเด้อเด้อ นี่บอกคนขับรถไถมากินน้ำมันนะครับพี่น้อง มาต่อครับเมื่อกี้รถไถมาคว่ำเหยียบแค่มุนสนั่นอยู่ครับงั้นก็เลยย่อเคออกครับแล้วก็มักต่อกันเลยครับผมว่าหันรถไถเพิ่นมาเอาดินครับกับรถดำไปยำยำยำกรอบๆให้มันเลย
เอาก่อนเอาก่อนครับ
ไป มาเด้อไอเสียงตาหน่อยเด้อ ใส่หัวปั๊บปั๊บเลย จะข้าวจะข้าวรถดำไม่เผามากครับ ขอเวลาอีกไม่นานจะผ่านนาทีครับ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ แก้วเพิ่นกะ
ครับ
โอ้ถึงใจขนาดพี่น้อง
ว้าย
สนใจบ่อันงานอันโปรดักชั่นแสดงละคร
โอ้คือสิบ่มีเวลาให้เพิ่นดอก
โอ้บ่มีเนาะแม่นอยู่เนาะ ว่าจะซื้อโตยาข้าวนะ <laughs>
ค่าตัวแพงหน่อยอยู่เด้
บ่ จังได๋ต้องแพงให้แพงกว่าราคาดาบบ่
แม่น ชั่วโมงละหมื่นก็ไปอยู่
โหชั่วโมงละหมื่น แบบเพียงไดเนาะก็แก๊กๆพวกข้าวเบิดเวลาแล้วเรียบร้อยครับเงินหมื่นเสียไปแล้วบ่ทันได้นั่งซ้ำ <laughs> ได้เงินง่ายแล้วหน่อยเนาะ
นับเวลาจะออกจากบ้าน ออกจากบ้านขนาดเวลาเลย
โอ้ แล้วหนังสั้นครับทำเบิ้งครับ จะลุยยูทูบเบอร์โครงการ3จะไปถ่ายอยู่คาเฟ่ครับผม เป็นฉากหนึ่งในฉากครับผมบ่ได้ถ่ายเบิดดอก
นั่งยังก่อน
ฮะหนัง
ยังเรื่องยังก่อน
ฉลุย
อ๋อสลุยสลุย
ฉลุยยูทูบเบอร์โครงการ3หนังเอียงมาผมตากล้องหัวครับผม ว้าย ไอ้ หมูเล่าอีกคนนึงครับหัวนำกันครับ
ว้าย
โอ้ยปวดแล้วครับผม
ปลาแดกตอนนี้โพดเกลือ
หนาเสียท็อป <laughs> หนาเสียท็อป เฮ้ยโบกมือทักทายท่านผู้ชมเนี่ยจุบจุบจุบุจุบุนะเขาเนี่ย
น้ำลิ้นเจ้าของ
<laughs> ยำลิ้นจะคล้องหมดเลย โอ้ยบัวหนาเลยครับ
ว้ายพอแล้วพอแล้ว
จังน้อยกับสีเอ็มนะครับจังน้อย
อะไรบ้างเนี่ย
โอ้เจ้าหน้าที่แล้วคนคุมเจ้าหน้าที่แหละคนคุม เดี๋ยว3 นาทีบ่ คนคุมครับโปรดักชั่นผม
มาเลยมาเลย
มาแล้วครับผม มาไวครับผม บ่เป็นยังครับบ่เป็นยัง คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เรื่องบันเทิงแล้วก็เสี่ยท็อปนะครับก็อย่าลืมนะ Facebook นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเข้าไปติดตามได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็จะมาหาพี่แกอีกนะครับผมขอจบคลิปครับสวัสดีครับ